ช่วงนี้แม่ส่งวัตถุดิบมาให้แบบแน่นตู้เย็นอีกแล้วค่ะ แม่บอกว่าหมูแพงกินปลากินผักไปก่อนนะ วันนี้แอนก็เลยขอจัดเมนูต้มกะทิผักสามอย่างค่ะ ไปทำกันเลยค่ะตำพริกไทยดำกะปิแล้วก็หอมแดงค่ะ วันนี้จะทำแบบหม้อใหญ่ๆไปเลย ใส่กุ้งฝอยลงไปค่ะ แอนมีแต่กุ้งฝอยนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นกุ้งแห้งตัวใหญ่ก็ได้ค่ะตำเครื่องเสร็จแล้วไปเตรียมผักกันเลย ผักวันนี้ก็มียอดมะพร้าวอ่อนค่ะ แล้วแอนก็จะใส่สะตอกับใบเหลียงค่ะ เป็นผักสามอย่างที่เราจะใช้วันนี้ ตั้งหม้อใส่เครื่องที่เราตำลงไปเลย ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยตามด้วยกะทิแล้วก็น้ำเปล่าค่ะ คนเครื่องให้ละลายเข้ากันกับกะทิค่ะน้ำแกงเดือดแล้วก็ตามด้วยยอดมะพร้าวอ่อน ใบเหลียง คนให้เข้ากันเมื่อยอดมะพร้าวและใบเหลียงสุกก็ใส่สะตอตามลงไปเลย ผักสามอย่างนี้เวลาเอามาต้มกะทิคือเข้ากันมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บแล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะง่ายๆกับเมนูต้มกะทิผักสามอย่างค่ะเมนูนี้กินกับน้ำพริกกะปิคือเข้ากันมากๆ แล้ววันนี้แอนก็ทอดปลาสีเสียดแดดเดียวที่แม่ส่งมาให้ค่ะ คือแม่ทำมาความเค็มพอดีเลยคืออร่อยมากๆ อร่อยแบบเบิ้ลข้าวอีกแล้วค่ะ มาค่ะมาค่ะเพื่อนๆ